บินครับ ซุ่มไข่ ซุ่มไข่ก่อน
ปันเก่งยัง
ซุ่มไข่ก่อน
โอ้ยปันเทพหมดแล้ว ปันมาถึงด่านสุดท้ายแล้วเนี่ย ปันลองไปโชว์เพื่อนดิ ไปเล่นตั้งแต่ด่านแรก ไป teleport กัน ไป teleport ตั้งแต่ด่านแรก แล้วก็เราก็ค่อยๆไล่มา นี่ นี่เห็นไหมครับ เป็นไง เป็นไง เทพไหมบอกเพื่อนดิ
น่าจะเทียบไหม
นี่
ไม่ขึ้นไป โอ้โหมีในปีกใหม่ด้วย
เฮ้ย
น่ารักจริงๆเลย
นี่พาเพื่อนไปดูปีกว่าปันได้ด่านเอ้ยว่าปันได้อันสุดท้ายแล้ว นี่ นี่เล่นมา นี่เป็นไงแบบ นี่ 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 ก็ X ออกเนี่ยปึ๊บ แล้วไปด่าน2ต่อเลย ด่าน2นี่ ด่าน2ไปด่าน3เฮ้ย
ไปด่านอะไรด่านห้า จะไปด่านไปหาไปด่านห้า
ผิดแล้วเลยแล้ว ต้องไปด่าน600ก่อนดิ
ไม่ได้
นี่ นี่ เนี่ย
ด่าน สี่ ด่านสี่นี่หว่า สี่ ตาเดียวตาเดียวตาเนาะ ตาเดียว้
เย
ตาเดียวตาเดียวตา อ้าวตาเดียวตาเดียวตาเรา ตาเดียว
ตาลาเร็วตาลาล่า
ด่านห้า
อืม เย้ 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 เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วครับ
อืม